สวัสดีค่ะเช้านี้นะคะ พี่น้อง เป็นเช้าวันจันทร์นะคะเฮากลับมาอัปเดตสถานการณ์เนาะ อ่าห่างหายไปโดนนะคะสำหรับสตรอเบอรี่ของเฮานะคะลางคนอาจจะบอกว่าเฮาเซาเฮ็ดแล้วติเนาะคือบ่มาออกอ่า อันถ่ายให้เบิ่งแน่เนาะลางคนก็สิถาม ตอนนี้นะคะอ่ามาอัปเดตเนาะพอดีบ่ค่อยมีเวลาเข้ามาในสวนเท่าใดยากนำไร่นำนาพี่น้องนะคะสตรอเบอรี่กำลังจะเริ่มฤดูกาลถัดไปแล้วนะคะ อ่าสำหรับดรีมแลนด์ฟาร์มสองพี่น้องเขาก็ยังเฮ็ดคือเก่านะคะพี่น้อง เนาะช่วงหน้าฝนเพิ่นก็สะบักสะบอมพอสมควรนะคะ ตอนนี้เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาได้แล้วนะคะ เริ่มสิเป็นดอกแล้วไหมคะพี่น้องเนี่ยมื้อนี้เลยมาอัปเดตให้เบิ่งว่า เพิ่นเริ่มเพิ่นเริ่มอ่า เอ่อ ปรับตัวได้แล้ว เมื่อกี้นี่เอ่อพอดีสตรอเบอรี่เฮามันเป็นพันธุ์ของอิสราเอลเนาะ มันมักอากาศแห้งแห้งแล้ง บาดตานี้ พอมาเจอหน้าฝนพี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้านะคะ ตายน้ำนะคะ ฝนตกใส่ดูดูบัดนี้เพิ่นก็สะบักสะบอมละก็บ่ตายดอกแต่ว่ามันก็สะเฉาแหมค่ะ ก็เลยได้ดูแลโชคดีที่ว่าเฮาเฮาปลูกในเทิงรางสิแหมค่ะ ระบบน้ำมันก็ไหลลงมาเลยเนาะมันก็บ่ขังเพราะว่ารากมันไปสัมผัสน้ำโดยตรงบ่ได้พวกสตรอเบอรี่เนาะ ก็มักน้ำพี่น้องบัดนี้ตอนนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะเริ่มเริ่มเป็นดอกแล้วนะคะ พี่น้อง ดอกโตนะคะ ดอกใหญ่นะคะ นี่อาจจะอาจจะหน่วยใหญ่อยู่แล้วเนี่ยมื้อนี้เลยมาอัปเดตให้เบิ่งนะคะใกล้สิได้กินแล้วเด้ออันสตรอเบอรี่เนาะมันบ่ตายดอกพี่น้องแต่ว่ามันก็มันก็บ่งามนั่นล่ะช่วงหน้าฝนเนาะ อันเฮาก็ เอ่อประคับประคองมันมาจนว่า ตอนนี้เริ่มเริ่มออกออกดอกแล้วนะคะนี่นี่ เริ่มมีดอกมีนั่นแล้วนะคะ อันนี้สำหรับสตรอเบอรี่พันธุ์เปเรสนะคะ เปเรสอิสราเอลนะคะ ปีนี้เฮาเอาไว้เหลืออยู่สองสองพันหรือสามพันคือมีเกือบทุกสายพันธุ์แหละ แต่ว่าเฮาเฮาเป็นการศึกษาเนาะ อยู่นี่ว่ามันศูนย์วิจัยพี่น้องเอ้ยบ่มีคำสิเว้า เนาะลูกชายนี่เฮ็ดเฮ็ดตำมาปี ว่ามันศูนย์วิจัยพันธุ์พืช ทุกสายพันธุ์ทุก คันว่าสตรอเบอรี่ก็มีอยู่นี่วันสามสิบสายพันธุ์พุ่นบ่ เตียไว้อยู่เดี๋ยวนี้นะคะพี่น้อง เนี่ยเขาเริ่มออกดอก มาอัปเดตนะคะ ออกดอกแล้วเด้อค่ะนี่ จริงๆอ่าพันธุ์เปเรสเนี่ยเขาออกดอกตลอดปีนะคะพี่น้อง เพียงแต่ว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยเขาเจอมรสุมเนาะ <laughs> มรสุมฝน เขาบ่งามเด้อค่ะพี่น้อง ก็คือพออยู่ได้แต่บ่ถึงกับตายเนาะเพราะว่าเฮาเฮาปลูกไว้ในเทิงรางแบบนี้ ระบบน้ำมันก็ไหลออกไปเลยจังซี่แหมค่ะ มันก็บ่ตายดอกเนี่ย มันก็มันก็อยู่ได้นะคะ เจอฝนแน่ก็เจอเชื้อราแน่จังซี่แหมค่ะเนี่ยเริ่มเป็นเริ่มเป็นหน่วยนะคะ บัดนี้ยายลีเฮ็ดได้ฮู้บ่ยายลีก็เอาเอาต้นหอมมาปลูกแซม แซมเพื่ออิหยัง แซมเพื่อว่าหนึ่ง มันดูดซอยกันกินน้ำเนาะเออ มันก็สิซอยสตรอเบอรี่กินน้ำจังซี่แหมค่ะ อันนี้ก็เป็นหน่วยเด้อนี่เป็นดอกนะคะ วันนี้เขาก็อยู่นำกันได้ค่ะเห็นไหมหอมมันยายรีงามเลย หอมก็งามได้กินทั้งหอมได้กินทั้งสตรอเบอรี่ต่อไปนี่สิมีปลาหอมในสตรอเบอรี่นะคะ หอมสตรอเบอรี่นะคะ <laughs> ได้แคปชั่นใหม่แล้วนี่หอมก็งาม หอมก็ตายน้ำคือกัน ก็เลยเอาขึ้นมาใส่กันซะ อยู่นำกันได้แบบ เขาเอิ้นหยังอะ แบบบูรณาการเนาะอยู่นำกันได้แบบปักแต่นั้นเลยล่ะ เนี่ยสตรอเบอรี่เขาก็เป็นดอก ตอนตอนตะกี้มันก็เป็นดอกแต่มันบ่ติดอะพี่น้อง บ่ติดเอ่อก็หมายถึงว่าเป็นดอกแต่มันก็บ่อันนั้นหน่วย นะคะ เอ่อช่วงช่วงหน้าฝนว่างหันเจอฝนตกนำนำนำต่อกันบ่เจอแดดพี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้าเลยค่ะ เนาะ อันนี้คือความสมดุลของของระบบนิเวศ แต่ตอนนี้เริ่มอากาศเริ่มเย็นมีหมอกยามมื้อเช้าเห็นบ่คะสตรอเบอรี่เฮา บ่งองไปแงงขึ้นมาแล้วนะคะ ฝนเริ่มงาดไปว่างหันไหมคะ ฝนฝนขาดช่วงไปว่างหันละเห็นบ่งามขึ้นมาทันทีเลย เริ่มเป็นดอกได้ปะทีนี้ นะคะ โอเคค่ะมื้อนี้ก็เอาสตรอเบอรี่มาฝากพี่น้องเนาะยังบ่ทันได้ห่างหายไปไสเด้อสตรอเบอรี่ก็ยังอยู่ในฟาร์มเฮาคือเก่านะคะพอถึงเวลาเฮาก็สิเปิดโตอีกแหละแต่ปีนี้อาจจะแปลกใหม่นะคะอาจจะมีแปลงผักอยู่ในสตรอเบอรี่พร้อม อยู่ผสมผสานเห็นบ่คะ เพราะว่ามันเจอวิกฤตตอนฝนตกว่าหั่นล่ะฝนตกหนักๆผักก็อยู่บ่ได้สตรอเบอรี่ก็อยู่ยากเอาขึ้นมาอยู่นำกันเลยดูแลนำกันไปเลยนะคะพี่น้อง โอเคค่ะ มื้อนี้ก็เอามาฝากส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อดรีมแลนด์ฟาร์มสองพี่น้องนะคะ